อ้วจะสอนให้ลือจำเอาไว้ว่าอย่ามาปีนเกลียวกับคนอย่างอ้ว
น่าสมเพชจังเลย
ลูกชายม้าก็มีภรรยาอยู่แล้วทั้งคน นี่ม้ายังจะหาผู้หญิงมาให้เขาเพิ่มอีกเหรอคะ
ลือมีปัญหาอะไร ในเมื่อของเก่าๆอย่างลือมันไม่มีประโยชน์
ค่ะคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ ส่วนคุณแม่คุณ ลูกหมูก็ดูแลให้ตลอดค่ะ คุณสบายใจได้เลย งั้นคุณกลับจากจีนเมื่อไหร่ เอาไว้เราไปเที่ยวกันนะ ค่ะ รักคุณค่ะ
โอ้ย เสียงหมาที่ไหนมันเห่ามันหอนหนวกหูน่ารำคาญ
ม้า
หรือนี่เองมัวยืนปัญญาอ่อนอยู่ได้ไม่ไปทำงานทำการหรือไง
ทำค่ะม้า หนูก็กำลังจะไปซักผ้าอยู่เนี่ยค่ะ
ฮะซักอีกแล้วเหรออ้วเห็นลือพึ่งซักไปเอง ซีซัวตาไอ้ที่แฟกบอกไวๆเนี่ยเพราะลือใช้เปลืองใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะม้า หนูเพิ่งซักของหนูเองค่ะ ไอ้ครั้งก่อนๆมันก็เป็นของม้านะคะ
เช้าชุยลือว่าเปลืองเพราะอ้วนเหรออาลูกหมู
เออเปล่านะคะ หนูแค่พูดเฉยๆ เพราะมันเป็นของม้าจริงๆ
หืมมังจีมังจีเอามานี่ นางลูกสะใภ้ไม่ได้เรื่องอ้วจะสอนให้ลือจำเอาไว้ว่าอย่ามาปีนเกลียวกับคนอย่างอ้ว
ม้าจะทำอะไรอะคะ
<laughs> เดี๋ยวลือก่อลูก แกลงเนี่ย
ม้า ม้าอย่าทำอย่างนี้ค่ะ
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแม่ผัวอย่างอ้ว อนุบิม อนุบิมเอ้ยคิดถึงม้าเหรอ ไม่ต้องไปสนใจสะใภ้เก่าๆของม้าหรอก
พี่ลูกหมู หนูว่ามันจะเกินไปแล้วนะ พี่กลับบ้านไปหาคุณพ่อเถอะ คุณพ่อเขารอต้อนรับพี่เสมอนะ
ไม่ได้หรอกว่า พี่ตัดสินใจขอคุณพ่อออกมามีครอบครัวแล้ว พี่ต้องยอมรับและจัดการกับปัญหาชีวิตตัวเองให้ได้ อีกอย่างปีเตอร์ก็รักพี่
แต่แม่สามีพี่เขาทำกับพี่เกินไปนะ ดูถูกพี่ กดขี่พี่สารพัด ถ้าสามีพี่เขารักพี่จริง เขาก็ต้องปกป้องพี่ได้สิ ไม่ใช่ปล่อยให้โดนโขกสับอยู่แบบนี้ หนูไม่อยากให้พี่ทนนะพี่ลูกหมู
ไม่เป็นไรหรอกว่า พี่เชื่อว่าสักวันหนึ่ง คุณแม่อาจจะเห็นความดีพี่บ้าง
พี่หมูนะพี่หมู
อ่ะ แล้วนี่วามาหาพี่มีธุระอะไรหรือเปล่า
มีสิพี่หมู
โอ้โหอาหนูบีม วันนี้หนูแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะ
ก็แต่งมาหาม้าไงคะ เผื่อม้าจะเอ็นดูหนูบ้าง
อืมสำหรับอาหนูบีมมาเองดูหนูอยู่แล้วพ่อหนูเป็นถึงว่าที่เมียใหม่ของลูกชายมาเลยนะ
มาก็พูดเกินไปค่ะ บีมทำตัวไม่ถูกแล้ว
ไม่ต้องเขินนะอาหนูบีมมาอยากไล่ลูกเจ้าของร้านทองอย่างหนูมาเป็นลูกสะใภ้ใหม่ของมาจริงๆหนูคิดดูสิบ้านหนูก็รวยบ้านมาก็รวย เรือล่องในหนองทองมันจะไปไหน
จริงที่สุดเลยค่ะม้า หนูอดใจรอพี่ปีเตอร์กลับมาจากจีนไม่ไหวแล้วค่ะม้า
จ้าอาหนูบีม
นี่มันอะไรกันคะม้า ลูกชายม้าก็มีภรรยาอยู่แล้วทั้งคน นี่ม้ายังจะหาผู้หญิงมาให้เขาเพิ่มอีกเหรอคะ
ใช่ ทำไม ลือมีปัญหาอะไร ในเมื่อของเก่าๆอย่างลือมันไม่มีประโยชน์
อุ๊ย ไม่มีประโยชน์ ยังไงเหรอคะม้า
หนูบีมมาจะบอกอะไรให้ฟังผู้หญิงคงนี้มันหอบเสื้อผ้าตามผู้ชายมา มาไม่ได้เต็มใจรับมันมาเป็นลูกสะใภ้ขนาดครอบครัวของมันมายังไม่รู้จักเลยสงสัยจะจมมามาเกาะตาปีเตอร์
ครอบครัวหนูไม่ได้จนนะคะ ที่จริงครอบครัวหนู
แล้วมีอีกเรื่องนะอาหนูบิน
เรื่องอะไรเหรอคะม้า
ก็อาลูกหมูมีหลานให้มาไม่ได้
อุ๊ย อยู่มาตั้งนาน น่าสมเพชจังเลย สงสารพี่ปีเตอร์นะคะม้า
ไปกันเถอะวะ
เดี๋ยวลือจะไปไหน
หนูจะพาพี่ลูกหมูไปทำธุระค่ะ
ธุระธุระอะไร หรือว่าแกมาชวนกันพาออกไปหาผู้ชาย ไอ้ยา ลูกชายอ้วนไม่อยู่ทำตัวละลิกละลี่ใหญ่เลยนะ ลีไปเลยอ้วนจะฟ้องลูกชายอ้วน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะม้าพวกหนูจะออกไปทำธุระจริงๆค่ะ
นั่นสิคะ ทำไมต้องพูดจาดูถูกพี่หมูแบบนี้ด้วย
อ้วนไม่ได้ดูถูกลือเตรียมตัวเซ็นใบหย่าให้ลูกชายอ้วนไล่เลย
หนูไม่เซ็นค่ะม้า
เฮ้ยใครอนุญาตให้ลือไป กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ยม้า
ยังไงลือก็ต้องเซ็ง
มาคะดึงแบบนั้นเดี๋ยวขนมันก็ร่วงหรอกค่ะ
นี่เธอ อย่ามาพูดจาต่ำๆแบบนี้นะ หน้าตาก็ดี แต่ปากโสโครก
มา มันว่าหนูค่ะ หนูไม่ยอมมันนะคะ
นี่ลือไม่มีสิทธิ์มาว่าหนูบีมแบบนี้นะ ลือลืมไปแล้วเหรอ บ้านที่พี่สาวลือซุกหัวนอน มันบ้านของอ้วนนะ
แต่พี่สาวหนูเข้ามาในบ้านหลังนี้ในฐานะสะใภ้ไม่ใช่คนใช้นะคะ
ไม่ใช่ก็เหมือนใช่ วันวันดีจะอยู่ผ่านเงินพี่ปีเตอร์ ม้าเขาไม่ชอบ ก็ยังจะดื้อด้านอยู่ต่ออีก นามีอะ
คนที่น่าอายน่าจะเป็นเธอมากกว่า รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว ก็ยังอยากได้ไม่จบไม่สิ้น ระวังเถอะจะตกนรก
มันว่าหนูอีกแล้วค่ะ
อืมลูกหมู
หยุดนะคะ พอกันที ถ้าพี่หมูไม่พูด เดี๋ยววาจะพูดเอง
ลือจะพูดอะไรของลือ
บ้านหลังนี้กำลังจะถูกยึดค่ะ และพี่ลูกหมูกำลังจะไปช่วยม้าอยู่ไงล่ะคะ
อ่ะ แล้วนี่วามาหาพี่ มีธุระอะไรหรือเปล่า
มีสิพี่หมู คือว่าเรื่องที่พี่หาเงิน วาเอาไปบอกคุณพ่อแล้วนะ แล้วคุณพ่อท่านก็ตกลงว่าจะช่วยเราด้วย
วา พี่บอกแล้วไงว่าอย่าไปบอกคุณพ่อ พี่อยากช่วยสามีพี่ด้วยตัวเอง
เอาหน่าพี่หมู พี่รีบเอาเงินไปจ่ายธนาคารก่อนที่บ้านนี้จะโดนยึดเถอะนะ แล้วค่อยหาเงินมาคืนคุณพ่อทีหลัง บ้านจะโดนยึดแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่รีบไปเลยดีกว่า รอพี่แป๊บหนึ่งนะวา
อืม
เรื่องจริงเหรอคะม้า
มาก็ไม่รู้ ถ้าปีเตอร์ไม่ได้บอกอะไรมา
จริงค่ะม้า ที่ปีเตอร์เขาไม่บอก เพราะกลัวม้าไม่สบายใจค่ะ
แล้วม้ารู้อะไรไหมคะ พี่ลูกหมูเขาจะไม่ช่วยม้าแล้วก็ได้นะคะ แบบนั้นม้าก็คงจะไม่มีบ้านอยู่
เอายังไงดีอะหนูบี
ถ้าครอบครัวมาตกอับขนาดนี้ หนูไม่ดองด้วยเด็ดขาดหนูไม่อยากมีภาระ หนูไปก่อนนะคะ
หนูบีหนูบีกลับมาก่อน ไหนหนูบีว่ารักม้าไง หนูบี โอ้ อาลูกหมู มาหลงผิด คิดว่าอาบีเป็นคนดี เหมาะสมกับลูกชายมา แต่ไม่เลย มันหวังแต่ผลประโยชน์มีแต่หนูนั่นแหละ ที่หวังดีกับมา มาขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อย่า อย่าค่ะม้า หนูไม่โกรธม้าหรอกค่ะ ขอแค่ม้ารักและเอ็นดูหนูเหมือนลูกก็พอ
ลือนี่ช่างเป็นคงดีจริงๆ มาทำกับลือขนาดนี้ ลือยังไม่โกกมา มารักลือนะอาลูกหมู ลูกสะใภ้คงดีของมา
ขอบคุณนะคะม้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน